ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Top ไฟว์ วันนี้นะผมจะเป็นการจัด ห้า อันดับครับการ์ดที่ถูกปลุกขึ้นมาในภาค G ภาคใหม่ที่กำลังจะออกของไทยนี้นะผมให้เก่งนะครับ หรือมีคู่ที่ทำให้สามารถเล่นได้ และเรียกได้ว่าโหดโคตรกันเลยทีเดียวครับผม มาดูกันครับผมว่า ห้า อันดับในวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ
อันดับที่ห้า
อันดับที่ ห้า ของเราในวันนี้นะครับผมจะออกมานะครับจากตัวที่หาโคตรยากของไทยใบแรกนะผมนั่นคือ โอเมก้ากาดิออสนะครับจาก clan Link Joker นั่นเองนะครับโอเมก้านะครับในชุดภาค G นี่นะครับจะมีการออก stride นะครับที่เรียกว่าโอเมก้า Loop ออกมานะครับทำให้ deck มันง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ World End ได้ง่ายมากเลยนะครับผมแล้วก็เป็นอีกสายหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกของคนเก็บ Link Joker มาอย่างยาวนานนะผมไว้เล่นในชุดนี้เลยก็ทำให้โอเมก้าเก่งขึ้นอย่างมากนะครับผมก็เลยได้อันดับที่ ห้า ของเราไปครับ
อันดับที่สี่
อันดับที่ สี่ ของเรานะผมจะเป็น clan นี้เลยจากนารุคามินะครับผมก็คือเวอร์มิเลียนนั่นเองนะครับใน จี บี ที สอง นะครับเวอร์มิเลียนจะมีคู่ Legion ออกมาให้นะครับเป็นตัวตัวหลักให้เวอร์มิเลียนเจียนเอง แล้วมี skill ในการโจมตีแถวหน้านะครับผมก็เรียกได้ว่าตีทีละ สาม ตัวหน้าได้เกือบทุก turn เลยเพราะมันตีฟรีนั่นเองไม่ต้องเสีย counter blast นะครับในช่วงที่มัน Legion อยู่นะครับทำให้เป็นคู่หนึ่งที่เก่งมากๆเลยครับ และอันดับสี่นี่นะครับผมขอจัดอีกตัวหนึ่งใน clan เดียวกันนั่นคือ Big Bang Knuckle นะครับผม Big Bang Knuckle ก็จะมีตัว stride ของมันออกมานะครับที่สามารถทำให้โจมตีพร้อมกันถึง หก ตัวได้นะครับผมเลยผมเลยจัด สอง อันดับนี้ไว้อยู่ด้วยกันนะผมเลยได้อันดับที่ สี่ ของเราไปทั้งคู่เลยครับผม
อันดับที่สาม
อันดับที่ สาม ของเราในวันนี้นะผมจะเป็น clan ไหนไปไม่ได้เลยนะครับ เป็น clan ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงอันโด่งดังในช่วงนี้เลยนั่นคือคาเงโร่นะครับคาเงโร่ตัวนี้คือ Dragonic Overlord ดี เอ็น นั่นเองนะผมในชุด จี บี ที ศูนย์หนึ่ง ดี เอ็น จะมีการปลุกให้มันกลายเป็นคู่ Legion กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่า The Cross นั่นเองนะครับ ดี เอ็น มีความสามารถในการลุกตัวเองนะครับในเมื่อตอนตี hit counter blast สองทิ้งตัวเอง แต่ The Cross นะครับถ้าโจมตีไม่ฮิตสามารถทิ้งตัวเองและเผา rear guard ฝั่งตรงข้ามได้อีกเรียกได้ว่า ถ้าตีฮิตก็โดนไม่ฮิตก็โดนกันเลยทีเดียวนะผมทำให้ ดี เอ็น เป็นช่วงหนึ่งที่กินยาวของคางเงโร่มากๆ มากกว่าสาย G ด้วยซ้ำนะครับ เลยได้อันดับที่ สาม ของเราไปครับผม
อันดับที่สอง
มาถึงอันดับที่ สอง ของเรากันนะครับผมตัวนี้นะครับ มาจากชุดที่เกือบจะลืมไปแล้วว่าเคยมีชุดนี้มาก่อนนะผมนั่นคือ เอ็ม ที ศูนย์หนึ่ง Clan Royal Paladin นั่นคือ Sanctuary Guard Dragon นั่นเองครับ Sanctuary Guard Dragon มีความสามารถในการ บวก สามพัน ตามจำนวนเกรดหนึ่งในสนามเรานะครับและ Sanctuary Guard Dragon ในภาค G นี้นะครับก็จะมีตัวที่ออกมาซับนะครับเป็น stride ของ Sanctuary Guard นั่นเองก็บวกพลังนะครับค้างไว้ สามพัน โอ้โหเรียกได้ว่าบวกให้ตัวนู้นตัวนี้ได้นะผมและยังเรียกตัวนู้นตัวนี้พุ่งออกมาได้นะครับเป็นสายหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเพราะเนื่องด้วยความเก่งกาจของมันนะครับและในอนาคตภาค G อันไกลโพ้นนะครับก็ยังมีการ reprint เจ้า Sanctuary Guard ออกมาให้อีกรอบหนึ่งนะผมสำหรับน้องๆที่ไม่ได้เก็บก็รออนาคตได้นะผมแต่ใครที่เก็บมาครับรับรองว่าเก่งแน่นอนครับกับ Sanctuary Guard Dragon เลยได้อันดับที่สองของเราไปครับ
อันดับที่หนึ่ง
มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราในวันนี้นะครับผมจะยกให้ clan จากธงสีฟ้าคืออัลคอฟอร์สนะครับอัลคอฟอร์สสายที่เรียกได้ว่าถูกปลุกมานะครับจากไม่มีชื่อเสียงจนกลายเป็นมีชื่อเสียงนะครับและเรียกได้ว่าเก่งเอามากๆเลยครับคือสายจีโนเวียนนะครับหรือต่อเกตของอัลคอฟอร์สนั่นเองนะครับจีโนเวียนนะครับเป็นสายที่เรียกได้ว่าสามารถลุก rear ทั้งสนามได้โดยการ persona ตัวเองนะครับผมแต่เมื่อตอนที่มันออกตอน บี ที สิบเอ็ด นะครับผมมีข้อเสียอย่างมากคือการหาตัวเต็มสนามค่อนข้างยากนะผมแล้วก็มี skill ต่อ combo ค่อนข้างน้อยมากทำให้ในยุคที่มันออกจริงๆไม่สามารถเล่นได้แต่ในภาค G ที่จะถึงนะครับผมจีโนเวียจะถูกปลุกกลับมาครับให้กลายเป็นขาของคู่เจี้ยนแล้วจะมีตัวใหม่ออกมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตีได้หลายครั้งตีเสร็จลุกได้อีกอะไรต่างๆนานๆนะครับผมและหนำซ้ำด้วยจีโนเวียสนะครับยังเป็นตัวที่กักเกรดที่ดีได้เลยนะครับเอา rear guard ตีก่อนนะครับเราแช่อยู่ที่เกรดสองพอพอ van เราตี hit นะครับ stand rear guard ของเราบวกได้อีก สามพัน นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสายหนึ่งที่โหดมากในช่วงแรกนะครับจากการที่ G ยังไม่มีการปลด skill G Break ออกมานะผมทำให้เรียกเรียกว่าเรียบร้อยมากครับสำหรับฝั่งตรงข้ามสู้กันโอ้โห stride ก็ไม่ได้ฝั่งตรงข้ามก็ลุมตีไฮดอลก็ยืนแค่นั้นแล้วก็ตีให้ยับแค่นั้นพอครับผมมีเต่าออกมาเรียกให้เต็มสนามอีกเรียกได้ว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆสำหรับสายนี้นะครับผมใครที่เก็บเอาไว้นะเตรียมตัวได้เลยนะครับผมสำหรับสายจีโนเวียนนะครับผมเลยได้อันดับที่หนึ่งของเราไปในวันนี้ครับผม ก็จบไปแล้วนะผมกับ ห้า อันดับนะครับแค่การ์ดที่ถูกปลุกขึ้นมาให้เล่นในภาค G ได้นะผมเรียกได้ว่าอาจจะถูกใจไม่ถูกใจน้องๆไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับภาค G นี่นะครับก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของทุก clan น้องๆที่เพิ่งหัดเล่นหรืออยากเล่น clan ไหนนะครับพี่แนะนำให้ได้ว่าภาค G เป็นตัวเริ่มที่ดีมากเพราะว่าแทบไม่อาศัยของเก่าเลยก็ว่าได้ในบาง clan และบางสายนะครับเรียกได้ว่าเล่นของใหม่กันเลยทีเดียวนะผม น้องๆคนไหนสนใจก็เตรียมตัวดู spoil จากทางเราได้เลยครับผมอย่างเช่นเคยสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน ซี เจ อาร์ เมกะพลาซ่าชั้นห้านะครับผมผู้หนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะเป็นกำลังใจพวกเราวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ใน Top ไฟว์ สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ